ขอรีวิวนะครับ เครื่องไล่นกหนูปลาฟาร์มนะ ก็ได้มาวันนี้เดี๋ยวทดสอบนะครับ รีวิว ห้า ครั้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เริ่มนะครับ ดังไหม
ดังครับ
เอาอีกสักทีเนาะเมื่อกี้มันดู เหมือนจะแป๊กๆหน่อย
อ่า
รอบรอบ
ลองลองหกครับอาจารย์ครับลองหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แผง เมื่อกี้แป๊ก
ดูว่ามันเกี่ยวกับ สภาพมันโล่ง
อ่ะเอาใหม่นะครับอีกรอบนึง
อ๋อโอเคครับเสียงนี้ใช้ได้เลย
โอเคพอ